นะครับ เราครอบครัวตัวหล่อก็ พาลูกชายนะฮะมาเล่นฟุตบอล
ครับเดินครับ
ตากแดด นะฮะ พี่น้อง
เดินชาลอ
นะฮะเอาวิตามินหน่อยครับพอฆ่าเชื้อกันหน่อย โควิดกลัวแดดนะครับโควิดกลัวแดดเพราะว่าความร้อน จะฆ่าเชื้อนะครับ ลุยๆหน่อยนะเดี๋ยว ไปอยู่ ปงตะแบกชนแดนนะครับไปกักตัวแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นชั่วคราว จนกว่าโควิด หรือว่าการแพร่ระบาดจะทุเลานะครับตอนนี้ทำไงได้ ต้องส่งลูกหลานนะครับไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อน อยู่ที่กรุงเทพนี่นะฮะไม่ไหวนะฮะกรุงเทพมัน โอกาสติดเชื้อสูงมากเพราะคุณพ่อต้องไปทำงานทุกวัน ต้องไปเจอกับคนต้องไปเจอกับต้องเดินทาง อาจจะเอาเชื้อมาติดลูกหลานได้นะครับก็เลยต้อง นะเอาลูกกับเมียนะฮะ
ยาน้ำจาง
ไปอยู่ที่เพชรบูรณ์ นะฮะ
เรื่องราวดีๆ
เออแล้วไปขึ้นนั้นทำไมฮะ ไปไม่เล่นบอลเหรอ นี่มันมีหีโอ้นี่มันมีเศษเหล็กขึ้นนะน้องปราด หนูเห็นเหล็กแหลมขึ้นไหม เนี่ยมันทะลุเลยนะมันทิ่มเอาท้องทะลุเลยนะไม่ได้ไม่ได้เลยเห็นไหมเนี่ยแหลมแหลมเลยเนี่ย โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยพาน้องออกมานะออกมาเลยครับมาเลย ไม่ได้ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลดีกว่ามันแหลมนะ นี่มันมีเหล็กแหลมโผล่ออกมามันทิ่มเอานะทะลุเลยนะ เลยเลยกลับมาเลยกลับมาเลย ไปทะลุได้ยังไงอ่ะล่ะ ไปไปไปเลยถอดใส่รองเท้าใส่รองเท้าห้ามถอดรองเท้า ไปไปเล่นฟุตบอลดีกว่าไป นู่น หรือไปไปฟุตบอลสีแดงที่นั่นมา ฮะ มามามาเลยมาไม่ได้ไม่ได้อันตรายลูกไป เห็นไหมเนี่ยอะไรติดเนี่ย เห็นไหมเก็บไหมเนี่ยติดไหมเนี่ย เออ ใส่เสื้อก็กลับเนี่ยนะเอา ไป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 เอาฟุตบอลมาเตะไป
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลานะครับ